With my silence, t t t C S C S C S.
Skibidi dum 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 yes yes skibidi dum dum beam beam skibidi dum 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 yes เฮ้ยไอ้แกทำบ้าอะไรเนี่ย คิดว่าแกจะชนะหรือไง
Skibidi dum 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 yes yes skibidi dum dum beam beam skibidi
แกตาย
รายงานฐานทัพตอนนี้ Cameraman กับ skibidi toilet กำลังเดินหน้าเข้าหากัน
Skibidi dum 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 yes yes skibidi dum dum beam
ไอ้โถส้วมบ้าเอ้ย
พวกมันมาแล้วโอ้ย
กล้องสองกล้องสามเฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย
เราจะไม่ลืมท่านเลยท่านผู้นำ
ท่านผู้นำจงเจริญ เฮ้ย แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไอ้หัวเก้า
Yes yes skibidi dum dum นีบนีบ skibidi ไอ้เพื่อนหนีไปเพื่อน
ไอ้มันจับมันด้วยไอ้
จงหายไปซะ ไอ้พวกโถส้วม
เฮ้ยนั่นไงไอ้หัวเป้าอีกตัวเก่งจริงอะจับให้ทันสิไอ้พวกชักโครก
Yes yes skibidi dum dum นีบนีบ skibidi yes skibidi dum dum นีบ
จับได้แล้ว
With my silence, t t t C S C S C S.
เรือ skibidi dum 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 yes yes skibidi dum dum beam beam skibidi dum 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 yes yes skibidi dum
นั่นไง จัดการมัน
หยุดนะเว้ยไอ้พวกชักโครก
แกกล้าเข้ามาอย่างนั้นเหรอไอ้แก
มันมาแล้วหนีกัน
เอ้ยเอาไปสิฉันจะกินให้หมดเลยแกไอ้ตัวนั้นไป
เรียบร้อยแล้วเพื่อน นายปลอดภัย